โอ้ยไปเลย โอ้ เรียบร้อยทุกคน สองตัวนะ โอ้ยังอยู่ ตอนนี้ฝนกำลังสิตก เถอะ อ๋อโธ่นี่ อันนี้ก็ คู่หนึ่งทุกคน ของได้นี่ก็คู่หนึ่ง โอ้นั่นนี่มัน มวนเลยแหละ <laughs> ขนาดว่าฝนยังไม่ตกได้นี่ทุกคน ได้นั่น หลายโตเลย โอ้นี่หลายตัวแล้วหลายตัวแล้ว โอ้ นี่ครับ ฝนตกลัดเศร้าทุกคนโอ้โห พากันใหญ่เครื่องใหญ่คลองมานี่
โอ้ ย ครับ ตกก็ตกลม
สบายดีตอนเช้าๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนานะ
มนเฮามนเฮาชุดนี่
นี่ครับ เมื่อคืนเนี่ยบ่ตกทุกคนถ้าเกิดว่าตกเมื่อคืนเนี่ยโอ้จับกบมวนเลย อันนี้ว่าตกตอนเช้า โอ้โห ลมเพิ่นลมมานั่นนี่มันสาดเข้ามานี่หมดเลย สาดเข้ามาวางอยู่เลย
เอาแต่สูน้ำ
น้ำก็ไหลหลอดมานั่นนี่
ไปจะชุดเลยได้โดนเฮาโดนเฮา
<laughs> ดนเขาสุดๆเลยเนาะ
โดนเฮาไปจะชุดเลยนะ
นอนมาเสียงปอกแปกปอกแปกมา เป้าง่ายเลย
เบิ่งเพิ่นฮุบเครื่องฮุบคองมาของได้นี่เบิ่งสภาพจะคืออัน มีอะไรนี่
คือมีอะไรนี้เนาะ
จะคือมีอะไรนี่ อากู
และมีอะไรนี้กับกระสอบนี้และได้กะ
ได้ตอนนั้นแล้วเนาะ ได้สอดแทรกไล่อะไรเอ้า อะไรก็ได้ยินเสียงอื่นบ่
เออแม่นล่ะดูดิ อ่ะ
เอา
ถึงย่าง
สิได้จับอึ่งกลางเว้นซะบ่
บ่ได้มัน
กลางเว้นนี่ได้
มันห้องก็ห้องอยู่แต่ในถ้ำบ่ มันบ่ออกมา
มันก็บอกด้านเนาะ อึ่ง อึ่งเดี๋ยว โอ้นอนฟังเสียงอึ่งตอนนี้ฮะ โอ้ ดังไฟช่วงหน้าฝนนี่ เขาต้องพาไม้ก่อนทุกคน เพราะว่าไม้นี่มันเปียกเนี่ยมันสิเปียกตั้งแต่ข้างนอกข้างในมันบ่ได้เปียกเด้ ถ้าเขาพาเนี่ยนี่ก็ดังมันก็สิลุกไว้มันสิติดไว้ อันนี้ก็พาดแนดเพิ่น ได้สูตรมานี่ก็บ่ได้ธรรมดาเด้เพิ่นไปจ้างเฮียนมาได้นี่จังสิได้ซั่นเนี่ย
โอ้เนี่ย
คันซั่นแล้วเพิ่นบ่จักดอก
จักแล้ว
<laughs> แต่เฮาเอามาบอกกัน FC ละล่ะ บ่ต้อง <laughs> บ่ต้องจ้าง
ต้องจ้าง
<laughs>
ต้องจ้างนี่
พอพัดแนดเพิ่นอันนั้นมาเลยเพิ่นไปจ้างเฮียนมาเลย ตอนนี้ก็พวก คนก็เริ่มจะเศร้าแน่เลยทุกคน คือว่าไข้แน่นะ ตกมา1 ชั่วโมงชั่วโมงไปปลายๆอยู่ละ
โอ้น้ำสิโทมมาเลย
ในหวยทางเมื่อเนี่ยบ่แม่น
โอ้มันเลือ
อะไรอยู่บ่
ทะลุเลย
โอ้ บ่ได้แม่เฮ็ดนาทีนะพอขั้วนะ
อ้าวอันนี้ไปอาบน้ำแล้วกันแล้วแล้วบัดนี้
เอา
คำท่านในอาบน้ำนะเฮ็ดอยู่
พัดแนดเพิ่นยังรู้จักนาทีแล้วเพิ่นนึงเข้าเบาไพ่
บ่ยังสรุปบ่ได้แล้วยังสิไปหลัดเต่าอยู่ได้
โอ้ยอย่าสรุป มีแต่กบนั่นแหละแดนกลางดาน
มาผ่านก็ออกด้านแล้วเพิ่นตกได้
โอ้ยกลางคืนพ้น ได้พันแนด หนึ่งเข่าบ่
เออ เขาอะไรมันไปเฉลยไม่ได้เลย
แม่นแล้วดังไฟหนึ่งเท้า
หาไล่เลย
ของกินเฮาก็มีเลยเด้
ของกินก็ได้มาแล้วเมื่อคืนนี้ผู้เฮ็ดกินก็
เมื่อคืนนี่ไปเลาะจับเอาเลย
ผู้เฮ็ดกินก็นั่งอยู่ข้างๆ
เนี่ย
ยังสิไปหลัดเต่าอยู่อันนี้นะ
บ่
ยังบ่ได้ตัดสินเด้อ
บ่ บ่ ไปคว้ากบรถ
มันยังตัดสินบ่ได้ได้ครับบ่ซอยๆจักหน่อยผมไปหลัดเช้ากลับมาเลย
หักสิบอกกันนะให้ตบปนเด้อ
ยังสรุป อ่าน
ผม
ไปในอึ่งตัวนึงนี่ก็แม่นถือว่าได้โลได้
บ่
อึ่งไม่เคยจับอึ่งกลางเว้นได้กลางเว้นเอาอึ่งยางของ
อันนั้นรถ
อ่าน
อันต้มปนมันยังแสบกบนะ
สมผลบ่
พักเฮาก็มีเด้
เออ
พักอันนั้นเด้พักอันยังพักเมกพักเมิกนะ
ลายโตได้นี่ได้
แม่นเลย โอ้ โอ้อยู่ในนั่นเราได้นี่ฮะ โอ้ เมื่อคืนเนี่ยมันบ่ตกได้ทุกคน ถ้าแม่นตกเมื่อคืนนี่งามเลย ได้เรื่องเลย กันกบกันอึงเมื่อคืนนี่คันว่าพ้นบ่ตกได้เมื่อคืนนี่ประกันก็ยังได้หลายโตได้
เอาฟาดมาให้
เป็นยัง
จังหน่อยสิไปเอาฟาดมาให้วะ
บ่นะเฮ็ดคั่วกินเลยนะ
โอ้ยมันออกกลางด่านได้
บ่ <laughs> มีดอก อัน กบนะจักสิมาจักโต เต็มหมดหนึ่งอยู่
ลาย เต็มมาหนึ่ง
แล้วก็เขียดอีกเขียดจะบ่นับเขียดจะ
บ่ได้นับบ่
หาเขียดนะก็หาเอาตั้งแต่บิ๊กไซ
แม่นตัวในผ้าแอดได้ละ
บ่
งาน
เมื่อคืนไปอีกต่างหากอีก ไฟมันโค้มกันละคืนนี่ฮะ
คนบ่ได้ตกกบนี่น่าจะโคม
โค้มได้อันนี้ไปเบิ่งก็ได้คลิปนะ มันโค้มกัน โอ้
คนบ่ตกกับโคมบ่จ้ะ
โค้มแหละมันตกกลางเว้นเด้ มันหมอผู้อันโค้มเพราะว่าน้อยๆนึง
เออ
จะคือมันอ้องลูกนี่
แม่นลูกมัน ลูกมัน
<laughs> บ่แล้วเป็นครูอยู่คืนนี่ฮะ
อันนั้นแหละลูกมันแหละนะ
ออกลูกมันแหละ
ว่าแต่มันโคมกัน
นั่นแหละไม่แต่ ทางไพ่ตำบลเลิศ ทาง
อยู่หัวนะว่ามันโคมกันนะ
นี่ในเทิงในดัน
เทิงด้านโลด
นะ
คนตกแบบนี้มือแรกแห้งร้ายแหละ
แมน
ร้าย
คันว่าฝนตกอันนี้ยังซ้ำนี่เบิ่งมือแรงนี่โอ้ย สุดเลย นะต้มกาแฟก่อน
เดี๋ยวโดบก่อนได้จัง
เอา
เข้า
ต้องบำรุงร่างกายก่อน
จักบำรุงจักทำลาย
บำรุง เฮา แนวใดที่เฮามักแล้วเฮาต้องเว้าว่ามันดีโลดได้ ถ้าแนวใดเฮาบ่มักแล้วเฮาว่ามันบ่ดี
ผมอำลำขาดเลยคือว่า
เอาแป้งคนเศร้าห้องละ
เยอะเปิดไฟใส่มันมันหยาด
โอ้โห
ว่า
ได้เนี่ยอึ้งอึ้งอยู่วางวางนั่น อยู่ไหนอยู่ได้
อัดมานี่ เราไปโต้
อยู่กันไหนอยู่ได้
แม่นแหละไปต่อ
ต่ออึ้งนี่บ่
ว่าแล้ว
นังเอาบ่อนเดียวก็ได้นะ มีสิ
อืม ต่อไก่ต่อยังก็ยังบ่แห้งมันยังมาต่ออึ่งอีก
ในต่อ ใกล้ยังได้อึ้งมันแห้งเงิน
เออ
อันนั้นก็ใกล้แล้วแห้งไว้ก็ใกล้แล้ว
เออ
มันมีลักเด้
นี่กบเฮากะ เว้าเสือเต็มหม้อหนึ่งนะ
ในมอนึง
อืมนี่ก็ไล่เติบอยู่
จะได้เนาะ
แต่เจ้านายเขาสิค้างเส้นนี่
ขังไว้นี่ โอ้ยจะเอาไปเพื่อกิน
นั่นแหละบ่ได้อยากจับ
มีกบแต่ยังเอาเขียน
เขียดนะก็หาเบิ่งอัน
มื้อแรงถ้าแมน อันนั้นแต่ละออกลายเนาะกบเนาะ
เออ
เอ้ยจะเบิ้ง
โอ้ยได้เรื่องเลย
ถ้าแมนมันคึมๆแน่นี่จนหอมมื้อแรงนะ
เมื่อวานเนี่ยฝนตกบ่ได้แห้งเนาะบ่แม่น
ก็ยังออกลายเนาะ
ว่านี่โต๊ะคนเต้นหีว่านี่
อืม นี่กบกะทั้งกบทั้งเขียดโอ้ยเขียดจะไล่ขนาดเมื่อคืนเนี่ยฮะ แต่ว่า
จะให้ขีดอยู่นี่หรอก
บ่ได้เอาลายดอกจับ
ขีดหลายอยู่แล้ว
เห็นมันแล้วสะออน โอ้ในพันหนึ่งเขาเหมือนนี่
นี่แหละไม่ได้ไป
<laughs>
เห็นแล้ว
อะไร ไหนในพันใหญ่เพิ่นเพียงเพิ่น งวยอีกเลย
โย่บ่มีทางไปกันนอน ทาจังหน่อยจังสิไปเอาพานมาให้ ใจเย็นใจเย็นได้กินเยอะวันนี้นะพานนะ
เออ นั่นแหละทางที่ดีเสียอัน
อยู่ทางลาดยาง
ข้อกบนั่นแหละถูกต้องแล้ว
ตัวเนี้ยมันสิได้กินเดี๋ยวนี้แล้ว
เออตัวแนวมันจะได้กินจะดอกนี่นะ
บ่แล้วได้พานมาบ่ได้จะกินได้กบอันใด
บ่กินดอก วาง
มันตัวสุดท้ายแล้วมันคือเสียงวางโดดเดียว
มีชอบเลยเฮ็ดได้
ไหนฝนนี่พัดแห้งๆบุงดูมืดครึ้มเลยทั้งนั้น
อ๋อแล้วคนนะมันมืออะไรมันเนี่ยนะพากันติดอยู่ผู้นี่เลย
โอ้
มือไม่ได้ละ
เมื่อครับยากไหมทางน้ำลายได้มันนี่นะ
แม่นล่ะ
ว้าวเลยนะ
ฝนตกแล้วน้ำลายโลด
อืม
ตอนนั้นแห้งไว้ตอนนั้นละ
โอ้แต่ว่า เมื่อนี้ก็สิเช้ายากเลย
มัดมือ
เออลักษณะเนี่ยได้
ตกดินเลยแล้วอ่ะ
ต่อเนื้อฮอนมืออื่นมาแล้ว
รีบมาเลยขามเซ่ก็ไม่ได้
ได้ก็ไม่ได้
ใครอยู่เขาลายอยู่
เนี่ยต้มกบว่าวันนี้
ใครอยู่ดอก เนี่ย
อ่า
โอ้ยว่าอยากไปยิงเอาพานเลยที่ไปยิงแล้ววันนี้มาต้มกบกับต้มมา
มันแล้ว หมดนาทีเลย
ไปโลดนาทีนะ
โอ้ย เป็นอ่างอยู่ไปเสีย
อ้างอยู่บนมือแล้วมือนี่ฮะ
ต้องไปอันนี้บ่
เอากบเจอมานึงนะแล้ว
โอ้ตายแล้วไปขี่ก็ยากแล้วนั่นนี่เจ้ะ
อันนี้
เวทีนะฮะน้ำมันผัดไปเลย
น้ำมันไหลไปเลย
จะรอยเสือผูตีนไก่นี่ก็สิมดนี่นะ ทัดเทือเด็กเทือหน่อยดิ
อ๋อนี่เห็นอยู่ โอ้ ยันมืดมือมันนี่ฮะฝนตกนี่ฮะ โอ้ น้ำไหลทับผาดรถ น้ำอยู่ในห้วยนะแห้งแห้งแห้ง
ลึก
โอ้
ไปเบิ่งอยู่ทำทบถูกแห้งกระเต็ก
เออ
นำนะ
โอ้
โอ้
ไปใช้บ่ได้ไปเลยเนาะ
อยู่ ไปจะเริ่มไม่ได้แล้วมันนี่นะ
มันสภาพ
ลดสภาพแล้วใครแต่ว่ามีแนวกิน
<laughs> แม่นเลย
กบ จะได้แต่ได้กบแล้วก็ไก่ป้าก็ยังอยู่ได้
แม่นแม่นแม่น
ไก่ป้าเลย มีดได้ก็โยกไก่ป้านะพอมาได้ใจปันถือทั้งไปจักแล้ว
แนวใดอัน ให้ขั้วหมอต้มกบก็ยังบ่กลุ่มนั่นนี่ฮะ
จังว่า
โอ้โห
จักมันไม่ได้ไฟก็มอด
ตายละ
จะได้กินอยู่บ่วันนี้
ลงมอดลงแล้วบัดนี้
เออ
โอ้ยอุกอ่างเลย
โอ้ยตายละ บางได้นี่ป้าเป็นตากคน อ้าว ว้ายเรื่องมันเปิดประห้องวางเลย กินไปคือเก่าได้นั่นน่ะ
กินได้อยู่
เออกินได้อยู่บ่ โอ้ข่อยเล่นเอากันยังเหลือ เมื่อคืนเนี่ย มันลายได้บ่แม่นว่ามันบ่แซ่บนะ
มันหลายเอ้ยเขาจะกินหมดกัน
นี่กบกัน
สายชงก็ดิ
มันน่าใส่ส่งก่อนนะ แล้วลองชิมเหมือนกัน จังสิ ขึ้นนิ้วโป้เนี่ยแซ่บกันนั้น <coughs> นี่ บั้นท้ายกบ แซ่บๆห้องบั้นท้ายเลยอยู่ <laughs> อันตรายกันนั้น
เบาแบบภาษาชาวบ้านก็คือฮูกีกบเลยเนาะ
โอ้ โหขี่กบบ่ นะ โอ้อะไรมีไข่เนาะ
กบไหมใช่ เนี่ย
อืม
ผมเห็นแล้วผมกินแล้ว
อะไร
แค่สิบอกเนี่ย
แซ่บไปเลยได้ นี่แหละมารอบหน้าก็จะบ่ต้องเฮ็ดหยังเด้อ
โอ้โหบ่ได้ได้ในพาน
มา หนึ่งเขา
ไปไปไป
มาหนึ่งเขาเป่าไผ่แล้วก็
โอ้โห
เฮ็ดกินเท่านั้นก็พอละ เท่านั้นก็กุ้มแล้วนะเจ้านะ
มันบ่แม่นทาง
มาดอก
ผิดทางแล้วตัวน่ะ
หักแซ่บอยู่ได้คือว่าบ่แม่นทางกะ มากินข้าวน้ำกันทุกคน แซ่บขนาด โอ้กขนาดปล่อยแล่นกัน มีแล้วบ่เฮ็ดกินแหละนี่ บ่ดอนนี่
ก้อยแรกในเข้มถึงใจเพิ่น
รอบหน้าเพิ่นก็จะได้เห็นอีก
เข้มคือเก่า
รอบนี้ฮะก็ บ้าวทองกบใส่มาให้กิน รอบหน้านะพานจะไปเอามาให้นะ ขวดเด้อ
บางคนที่ได้ผ่าน บ่แม่นแน่นี่นะ
ว่า บางที ยางออกด้านกันพานมันโซ่นั่นเด้มันบ่มีแห้งยาง มันบ่ได้กินข้าวลายมือได้ก็เซ็ตเฮาล่ะ
เอาขอนตีครับบ่
เอามาถ่ายคลิปเนี่ย มีปืนเขา มีค่อยปืนเขา กินข้าวเริ่มจำทำอยู่ กินข้าวจำมือนึงสองเทื่อกิน ตอนเยอะผมไม่ได้กินแน่
เที่ยวกินต่อข่าวอ่ะ
อ๋อ ไหนๆกินข้าวอิ่มแล้ว
โอ้น้ำตาย้อนเลยแบบนี้ พักผ่อนเลย
บ่ได้ไปลัดซอกลัดเช้าอะยังบ่
อย่าไปคิด
<laughs> นอนฝนตกไงเนาะ
เดี๋ยว นอนเลย
โอ้เอา มาอีกเลยได้
มาเลย
มาอีกเลยมืดมาอีกเลย
บริยุทธ์ง่ายๆนะ
เพิ่นจัดไปได้สองยกยกที่สามละบาทเนี่ย ไปได้ไหมเอาว่าจะไปอนาพัฒนะ
เปลี่ยนใจละ
ว่ารอบ
อิ่มแล้วนอนแล้วบัดนี้
อย่ามาไปหา
วันไหนหึนอยู่ได้ฝนกระตกเลยนี่ไปสิไปเนาะ
เออ
คนเศร้ากูแหละ
แล้วบาทเนี่ย เอาพักผ่อน
พักผ่อนกัน
บ่ได้ ฝนตกในนี้ได้หมูมักฟานมักเหาะนะ
ผ่านบางออกด้านเนาะ
เอาไปแม่ไปยังเอานะ
ไปได้ไหม
มันมักเหาะได้มันไปตอนฝนตก
สะพานใหญ่ทกสะพานนะ
แม่นเลย ฝนตกแน่ๆมันมักออกได้
มักไปนะ
แต่ข้าวมันจะมาออก
เนาะกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยครับพักผ่อนทุกคนนะเดี๋ยวยังได้กับคลิปนี้วิดีโอนี้เราจะจบเพียงเท่านี้ทุกคน คลิปหน้าวิดีโอหน้าทุกคน พบพ้อกันใหม่คลิปต่อไปกับพวกแหละ ไปหาการ
นอนเว้น
บ่ <laughs> ไปหา กันกบกันนะยังบุละ มื้อแรงเดี๋ยวพอกันตอนส่งจัดคำๆทุกคนนะ ตอนนี้ก็ พักผ่อนกัน